โอเคครับผมก็สวัสดีวัยรุ่น Dead by Daylight กันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาเล่นทางด้านของ Rin นะครับผม Rin ผมเพิ่งจุติไปเลย แต่ไปเช็คเครื่องนู้นก่อน มันอยู่ข้างนี้นะครับผมเพราะว่าเป็นจุดเกิดนั่นเอง มาดีเฟิงหมิน เฟิงหมินนะจึกยักษ์เอาไปหนึ่งแผลก่อนนะครับผม โอเค เฮ้ยตรงนี้มีโทเทมไฟไม่รู้โทเทมไฟอะไรนะ เฮ้ยหลอกไฟไปหนึ่งทีเฮ้ยไม่โดนได้ไงถ้าเป็นผมเล่น เอ้ย เดี๋ยวมีคนปั่นมีคนปั่น เอาไปก่อนหนึ่งแผลเลยลอรี่ มาดิ มาดิ มาดิเฮ้ยไม่ลงไฟ เฮ้ยเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ย ไม่ลงไฟนะเอาเรื่องเล่นเอาเรื่องอย่างนะเดี๋ยวเราเฟดเลย เฟดนี้ต้องได้แล้วเพราะว่าเสียเวลาตรงนั้นไป จังหวะหนึ่งนะ come back นี่ไง StepBank เข้าไปดิ ยัดหน้าเข้าไปดิ โอ้โห เอาไปแขวนก่อนเลยครับผม เขายังไม่เสร็จนะเขายังซ่อมไม่เสร็จนะ นี่ผมก็เอา hack rune มานะครับผม hack rune แล้วก็ perk No One นะถ้าเขาแค่โทเทมไฟผมมันก็จะ No One แตกบึ้มเลยนะครับผม ก็มาดิ เหลืออีก4เครื่องนะเมื่อกี้เสร็จตรงนี้เครื่องหนึ่งเฮ้ยได้ยินเสียง มาดิเดวิดคิง วิ่งอย่างนี้อ้าวเสียไม้ฟรีนะครับผมจังหวะเนี้ย พังไปก่อนเลย ไล่เขานะครับวิ่งไปข้างหลังละ วิ่งไปข้างหลังละเห็นละเราเห็นละเราเฟดตามเลยนะ เฟดตามเลยนะ ขอสักทีขอสักที โอเค แขวนต่อเลยครับผม แขวนแบบว่าต่อเนื่องเลยนะเราไม่เฝ้านะไล่มั่วอย่างเดียวอ่ะเจอใครผมไล่ยับอ่ะ เมื่อกี้ เช็คทางนี้ก่อนเหมือนจะมีคนมาปั่นหรือเปล่า ไม่มีน่าจะเครื่องโน้นแล้วแหละฝั่งเนี้ย เพราะฝั่งนี้ไม่มี นี่ไงเสียงแรงๆเนี่ยเสียงแรงๆเนี่ยมาดีป้าลอรี่ ป้าลอรี่แอบปั่นหนอ หลงไฟเปล่าโอ้ตัวนี้แข็งนะไม่หลงไฟนะตัวเนี้ยโอเคพังไม้ไปก่อน ฉีกมันฉีกไปแล้วมันฉีกไปละ ระเบิดกันรัวๆเลย ไม้นี่แน่นอนเนี่ยยัดเข้าไปเลยยัดเข้าไปเลย รอไม้เหรอ รอไม้ก็หน้าพังไปนะ หวดหน้าพังเข้าไปเลย แขวนไปก่อนครับ ไล่แบบบ้าคลั่งเลยมาดิ หาต่อเลยนะ เมื่อกี้มันเครื่องแตกแถวนี้หรือเปล่า โอเคมาดูโทเทมตรงนี้โอ้โหมีคนเฟิงหมิน มีเฟิงหมินนะอีเฟิงหมินนะหยุด มันหาโทเทมไฟผมแน่นอนเลย ตัวนี้มันเอาเรื่องว่ะ โอเคเฟดตามเลยครับผมจังหวะนี้ นี่ไม้นี่แหละยัดเข้าไปเลยโอ้โห ไม่หันนะทำไมหน้าไม่หันเมื่อกี้ตีสะบัดเข้าไปแล้วนะ ตีหินเฉยฮัลโหล ดักหน้าไป StepBank เอาไม่หลงเอ้ามันไปนู่นเฉยเลยเราคิดเยอะนะ คิดเยอะนะโดนเข้ามาดิมาดิไม่โดน อะไรวะ โลกโลกนะเราอะโลกโลกนะไม่ได้จับลินนาน เดี๋ยวเรามาเอาตัวนี้ก่อนเลยครับผมเสียง รอยเท้าแถวนี้มันอยู่ไหนวะ วิ่งเข้าซุ้มนี้ไปแล้วเหรอ เราวิ่งตามเลยเอ้ยเดวิดคิงนี่ไง เดวิดคิงกับป้าลอรี่นะครับผมโอ้โห แยกกันละเดี๋ยวเราไปเจอกันป้ายหน้าเพื่อนเจอกันหลังบ้านละกัน โอ้ เราคิดขวนตึมเลยไปทางไหนวะน่ะ หลงเฉย หลงรอยขีดข่วนนะมันเยอะจัดฮัลโหล โอ้มีลุงบินกับป้าลอรี่นะ เอาแล้วไอ้เดวิดอยู่ไหนอ่ะ อันนี้ไงเดวิดคิง เอาไปก่อนคนละแผลก่อนละกัน ไล่เดวิดคิงต่อเลยครับผม โอ้ย กะฟันแบบยาว8 เมตรอ่ะนี่ไง เอาไปแขวนก่อนเลยครับผมเดวิดคิง ทำไมเขาไม่ใช้ตายยากนะเมื่อกี้เขาเอามาหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมแขวนไปก่อนเลย อุ้ย โทเทมไฟผมแตกจนได้เป็นโทเทมไฟโนวันนะครับผม เป็นโทเทมไฟโนวันนะเพื่อน มันไม่ใช่แฮกรูนนะเพื่อนไหนอยู่ไหนอ่ะ วิ่งไปไหนแล้ววะ นี่ไง ซากโทเทมผม วิ่งไปไหนแล้วฮัลโหล ไปไวเหลือเกินนะ อยู่นี่นี่หรือเปล่าไม่มีว่ะ โอเคโอ้ช่วยกันละ กลับเลยครับผมอย่างนี้ ไล่ต่อเลยนะ ตัวนี้เนียนนะ ว่าใครอ่ะเฮ้ยลุงอุ้ย ดาบสั้นเกิน นี่ไงเฮ้ย ฮัลโหลถามจริงนี่ไง ไปก่อนหนึ่งแผล เมื่อกี้ดาบสั้นเหรอหรือว่าอะไรหรือว่าลุงบินห้อยพระ ฮะ จะเล่นซูเนียแมทแทบเปล่า ชอบแมทแทบเปล่าโอ้ไป LT แล้วอ่ะ ได้ LT ก็ได้เอ้าตรงนี้มีโทเทมไฟอีก เขาน่าจะเห็นแล้วนะ ก็มาเด นี่ไงพับไม้ไปดิเฮ้ยตายยากว่ะ ลุงบินตายยากว่ะฮัลโหล มาดี ตายยากก็มา เอาไปแขวนเลยครับผม จังหวะนี้เขาน่าจะเห็นโทเทมไฟผมแล้วนะ แขวนตรงนี้เลยแล้วกันแต่เราจะต้องมาเช็คบ่อยๆละมันเป็นแฮกโลนนะครับผม แฮกโลนยังสีเหลืองอยู่เลยเพิ่งจุติมานะ เอาไม้ไปก่อนครับผม เคลียร์พื้นที่ก่อน ขอเคลียร์พื้นที่ก่อน เอ๊ไปปั่นกันอยู่ตรงไหนตรงนี้เครื่องมันแรงนะเรากลับมาเช็คก่อน มีเดวิดคิง เดวิดคิงปั่นอยู่นะ เฟดมาเจอพอดีเลยโอเคครับผมเดี๋ยวแขวนต่อเลยโอ้ลุง มีคนไปช่วยลุงละ มีเสร็จนะหนึ่งเสร็จแล้วหนึ่งน่าจะเฟิงหมิ่นหรือเปล่าเฟิงโอ้ไม่ใช่ว่ะป้าลอรี่แอบปั่นว่ะ ป้าลอรี่เป็นนะครับผมเก็บรอยเท้าได้ เก็บรอยเท้าได้มาดิ เล่นซุมไอ้แมทนี้เหรอไม้นี่เหรอ จะเล่นก็เล่นไปผมไม่เล่นนะไปเช็คโทเทมไฟก่อน โอ้ในนี้มีตัวในนี้มีตัว มีตัวเลือดมีตัวเลือดท่วมมาดิลุงบินเหรอ ลุงบินจะเล่นแมทนี้จริงหรือเปล่าโอ้ไม่วะไม่เล่นวะ เขาวิ่งฉีกนะเขาเลือกที่จะวิ่งฉีกเอาแต่ผมตีว่าเฉย งง เมื่อกี้งงกะแบบมีดยาว8 เมตรอ่ะมันไม่โดนเฉยเลย ฟังเลยกันครับผมเสียเวลา มาดิ ตอนนี้เขาเล่นไม้ไปเยอะอยู่นะ หลอกไปหนึ่งสเต็ปนี่ไง วิ่งไม่มองไง พังไม้ไปก่อนครับผมแล้วก็อุ้มต่อเลย แขวนต่อเลยละกันเฮ้ย โทเทมไฟผมไปจนได้ป้าลอรี่แน่นอนเลย เนี่ยเรากลับไปตรงนั้นแหละ ไปดูโทเทมก่อน
Okay.
มันน่าจะไปไหนได้ไม่ไกลมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เอ๊ วิ่งไปไหนวะ เก็บรอยขีดข่วนดีอย่างนี้น่าจะเป็นป้าลอรี่แน่นอนเลย เอ๊ะมีรอยเท้าอ่ะแถวๆนี้นิดนึง แต่เราโซนฝั่งนี้ดีกว่านะครับผม ต้องพึ่งการถีบเครื่องแล้วแหละถ้า <laughs> แฮกรูนผมแตกไปแล้ว
Okay.
มันต้องมาช่วยแน่นอนครับผม ลุงจะใกล้จะมองเท่งแหละแล้วเราโซนห่างๆนะเขาเรียกว่าเล่นแบบรัดกุมนะ ใครอะ ใครอยู่แถวนี้เอ่ย เฟิงหมินเหรอนี่ไงไปแผลนั่นก่อน แจกความเจ็บปวดไป เฟดตามเลยจังหวะเนี้ย เฮ้ยเสียงนี่ไงปลาลอรี่ จะเนียนมาช่วยเหรอ <laughs> ลุงตายเลยนะครับผม มาดิ ปลาลอรี่ก็ลอรี่ดิมาดิ นี่ไงยัดไม้เข้าไปดิ เล่นยัดไม้แบบไม่มีอีโก้ หาต่อเลยครับผมอีกตัวนึงอยู่ไหนเอ่ย เห็นมันวิ่งมาแถวนี้ไม่ใช่หรอ พังไม้รอเลยครับผม พังไม้รอการจูกเลยเค นี่มันวิ่งมาแถวนี้ไม่ใช่หรอตอนที่มันช่วยแล้ว หาแป๊บขอหาแป๊บหนึ่ง ขอหาแป๊บเอ้ยลุกแล้วว่ะ ลุกแล้วว่ะเอาเรื่องว่ะ ช่วยแบบเนียน ช่วยแบบเนียนกริบ เอ๊ะ ใครรอ อยู่ไหนนี่ไง ทำไมเขาไม่วิ่งอ่ะ แสดงว่าอีกตัวอยู่แถวนี้แน่นอนเลย หาก่อนครับผม ทำไมเขาไม่วิ่งเอ่ยตัวนี้ก็เก็บรอยเท้าดีเหมือนกันนะ เฟิงหมินอ่ะ ไอสองตัวนี้มันเก็บรอยเท้าดีนะเฟิงหมินกับลอรี่เนี่ย มันน่าจะอยู่แถวนี้ไปไหนได้ไม่ไกลครับ มันแอบตู้เปล่าวะ เฮ้ยมันลุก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  <laughs> เข้าตู้ต่อหน้าเลยเหรอแต่อีกตัววิ่งไปแล้วอ่ะ เอาในตู้ก่อนแล้วกันวะ ในตู้ก่อนละกันแล้วค่อยตามที่หลังนะไอ้ตัวนั้น <laughs> แอบต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ เอาก่อนเลยนี่ แขวนมันก่อนเลยหนึ่งสเต็ป เมื่อกี้มันน่าจะแอบตู้แน่เลยเฟิงหมินนะ ตามต่อเลยครับผมมันวิ่งมาแถวเนี้ยเนี่ยรอยเท้าอ่ะ แต่เสี่ยงนะเพราะว่าหลุมเปิดแล้วเพราะคนสุดท้าย เหลือแค่เขาแล้วครับผมเฟิงหมินเนี่ย เหลือแค่เขาแล้วเพราะว่า ตายหมดแล้วนะหลุมจะเปิดโอเค ไล่เขาต่อเลยไล่ยาวๆเลย เหมือนเขาจะวิ่งหาหลุมยาวๆเลยนะ ไม่จงไม่จูอะไรแล้วอะ แล้วก็ เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยหลุมอยู่แถวนี้ปะเนี่ยฮัลโหลอย่าอยู่แถวนี้เหอะ นี่ไงขอสักทีเหอะ ขอสักทีเหอะเนียนกริบมานานละ ปล่อยให้เนียนมานานละ โอเคครับผมแขวนเลย หลุมอยู่ไหนไม่รู้นะ น่าจะอยู่ฝั่งโน้นแหละครับผม ฝั่งประตูอีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งนี้น่าจะไม่มีแขวนเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองเฟดหาหลุมนี้ ข้างหลังนี้เข้ามาแล้วใช่ไหม เขาวิ่งผ่านมาแล้วจะไม่มีนะยังอยู่ฝั่งนั้นแหละครับผม นี่น่าจะอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูแต้มท้ายเกมกันเลยดีกว่าว่าเราได้แต้มเท่าไหร่นะนี่ไงหลุม โอเคไปดูแต้มท้ายเกมกันเลย แต้ม 30,000 เลยนะครับผมโอ้โห ไล่แบบรัวๆเลยครับผมโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง StepBank ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีแล้วละครับผมบ๊ายบาย